สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Light City ก็เป็นเกมหนึ่งวันสำหรับ เอ่อ สำหรับเกมนี้ แล้วเราสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างครับผมนะ ก็เหมือนการใช้ชีวิตนั่นแหละ roleplay นั่นแหละนะ แต่ข้อเสียคือมันเปิดไมค์ไม่ได้ ถ้าเปิดไมค์ได้มันก็จะเป็นเหมือน FiveM ได้เลยนะเนี่ย อ่ะ ว่าไหมทุกคน ตอนแรกผมว่าผมจะสมัคร FiveM มาเล่นอยู่นะ ผมเคยเล่นแล้วแต่ผม ถ้าเริ่มใหม่ตอนนี้ผม น่าจะสู้คนอื่นไม่ได้ <laughs> จริงๆนะ อันนี้คือการเป็น เป็น อาชญากรนะครับผมนะ ครั้งนี้ผมจะลองเป็น พนักงานดับเพลิงดีไหม เออ มา เป็นยังไงบ้างนะ ไม่เห็นมีใครเลยครับ ไม่เห็นมีจะไฟไหม้ตรงไหนเลย พนักงานดับเพลิงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรับเข้าไปรับ quest ก่อนนะครับผมนะ ไป เดี๋ยวนะซื้ออัปเกรด ซื้ออัปเกรดไม่ได้ ยังไงอะให้เข้ามาแล้วทำยังไงครับลูกพี่ ไหนล่ะไฟไหม้ไปกับตำรวจได้ไหมโอเคไป <laughs> เราจะโดนจับไหมเนี่ยครับ เอา ไปด้วยดิคุณตำรวจเออ คุณตำรวจจะพาผมไปไหนอะ อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ยอันนี้ตำรวจนี่หว่าใช่ไหม เป็นอาชญากรเลยดีกว่า เดี๋ยวนะเป็นอาชญากรเลยดีกว่า ไหนว่าคุณตำรวจอยู่ไหนครับ ตำรวจอยู่ข้างในเหรอ เดี๋ยวนะ เอ้ย ปะทะปะทะ ตายไปแล้ว ขโมยโทรศัพท์ เออเอาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยดิ ช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อน เออ จะบ้าเหรอเราตำรวจนะเว้ยเอ้ยเราอาชญากรด้วยกัน เดี๋ยวเอารถตำรวจไปเลยดีกว่า อืม มาเพื่อนมา เอาไปด้วยดิ ไป เดี๋ยวนะ นั่นมันตำรวจนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันปล่อยเราวะ เรายัดอะไรให้มันหรือเปล่าวะเรา จ้างมันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะอันนี้พนักงานดับเพลิงนี่หว่า อืม เดี๋ยวนะ อันนี้รถใครเนี่ย เดี๋ยวนะรถตำรวจมันตามผมมาวะทุกคน ผมต้องเอารถมันเอ้ยอย่าชนดิไปด้วยไปด้วย ไปด้วยสิไม่จอดเลย ไม่จอดเลยแฮะ โถ่เอ้ยนี่เราต้องวิ่งไปอย่างนี้เหรออย่างนั้นเหรอ ยังไม่ถึงตรงนี้คืออะไรเปิดประตูเข้าไปได้ด้วยนะ ให้เราอ้อมเมืองทำไมวะ ถึงแล้วจะถึงแล้วอ๋อตรงนี้มันอาจอาแหล่งอาชญากรรมเลยนี่หว่าอาชญากรเลยนี่หว่า สุดจัดเลยลูกพี่เดี๋ยวเราขโมยมาได้แล้ว เราก็ต้องเข้าไปที่สำนักงานมันเหรอ กิจ เออ งงจุย อ่า เราเป็นไปหาปล้นอะไรอีกดีไหมเนี่ย ไปเรื่อยนะเรา เดี๋ยวตรงนี้มีรถเดี๋ยวดิ ไปด้วยดิ จอดก่อน จอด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  เออจอดจอดไปเพื่อน เอ้า ทำไม ทำไม ไปด้วยดี เราไม่ โถ่เอ้ย อืม ขับไม่ได้วะ ทำไมวะ เอ้า ธนาคารวะเฮ้ย ตำรวจขับรถชน ไปเว้ย ธนาคาร เราอยู่ธนาคารนะ ไม่ได้ เรายิงไม่ได้วะ อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ขโมยโมเด็ม ได้เก้าสิบเก้าเหรียญ โอ้โห เอาไงเนี่ย ตาย เราจะเข้าไปข้างในได้ไงอะ เออเว้ย เอาสถานที่ถูกปล้นแล้ว มีคนทำไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเราเป็นนักดับเพลิงเลยดีกว่า ไป ดับเพลิงกันเลย ไหนๆก็ไฟไหม้แล้ว รับจ็อบให้หมดเลย จากโจร จากโจรสู่ดับเพลิง ดับไป ดับไป ดับง่ายดีเนาะ ไม่รู้ว่าเราไปลากหัวมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวนะ อันนี้ให้เราทำอะไร เฮ้วเฮ้วอยู่ได้เนี่ย เราต้องช่วยมันให้หมดนะ โธ่เอ้ย ไฟไหม้น้ำเหรอเนี่ย อย่าบอกนะไฟไหม้น้ำ ดับให้หมดครับ มันไหม้ได้ไงวะ เฮ้ย เนาะ เยอะแยะเลยนะ ไฟไหม้เยอะแยะเลยนะ เออ อย่างน้อย ฉันก็มีความดีบ้าง จัดไปจัดไปจัดไป ช่วยกันลากยาวไปยาวไป เคยฟังเคยฟังเพลงไหม สายไม่สามารถยืดได้อย่างนั้นเหรอ ทำไมเราดับไม่หมดสักทีวะ โอ้โห อันนี้มันปั๊มลมเหรอเนี่ย ใช่ไหม หมดแล้วทำไงอ่ะ สงกรานต์ <laughs> หมดแล้วทำไงวะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้นะครับนะทุกคนนะ วันนี้ก็ จบแล้วครับ